แล้ววันนี้มารีวิว ขนมรสเผ็ด มีขายตามเซเว่น อันนี้ลองกินแล้วเม็ดนึง หน้าตาเป็นประมาณนี้ เป็นแบบห่อแล้วก็มีในกระปุกเป็นหลายๆเม็ดแบบนี้ ความเผ็ดเนี่ยเขาบอกว่าระดับ5นะ คือเผ็ดที่สุด แต่ลองกินแล้ว นี่ ลักษณะเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ มีผงขาวๆเห็นปะไอ้ผงนี่แหละที่มันทำให้เผ็ด คือความเผ็ดอ่ะ มันจะเริ่มแค่ตอนเราใส่ปากเนี่ยมันมีผงเนี่ย ผงที่ทำให้เผ็ดเนี่ย พอ ผงหมดทีนี้มันก็จะกลายเป็น ของหวาน มันก็จะกลายเป็นเหมือนลูกอมหวานๆธรรมดา ซึ่งความเผ็ดระดับ5เนี่ยสำหรับคนไทยแม่ง แค่เนี้ย แต่ถามว่าเอาไปแบบ ขับรถนะกลางคืนอะไรเงี้ยโอเค แก้ง่วงอะไรเงี้ยกลางคืนเราง่วงๆอ่ะหยิบมา กินโอเคอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แก้ง่วงได้ ลองไปหาซื้อดูในเซเว่นมีแค่เห็นมันแปลกดีนะก็เลยเอามาลอง